ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟัง กำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางปลาม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เราย้อนไปคุยถึงวันสำคัญ คือวันที่5นะมิถุนายนที่ผ่านมาว่าเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก นะและวันที่5ก็กำหนดให้เป็นวันข้าว และชาวนาแห่งชาติ ถามว่าทำไมเราใช้วันที่5มิถุนายน ก็เนื่องจากว่า เมื่อวันที่5มิถุนายน พุทธศักราช 2489 พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล รัชกาลที่ 8 ได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดชในสมัยนั้นนะ ก็ทั้งสองพระองค์ ก็ได้ทรงหว่านข้าว ที่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนหรือที่เรียกว่าทุ่งบางเขน และก็เพื่อเป็นการรำลึกถึงความสำคัญของข้าว รวมทั้งเพื่อเชิดชูเกียรติและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ชาวนา ก็เลยมีการกำหนด ให้วันที่ 5 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันข้าวและชาวนาแห่งชาติ ครับอันนี้ก็ ถือโอกาสนี้รำลึกนึกถึงพระคุณของชาวนาที่ได้ปลูกข้าว เป็นอาหารเลี้ยงประชากรในประเทศนอกจากนั้นก็ยังส่งไปเลี้ยงประชากรชาวโลก ไม่ให้ขาดแคลนอาหาร นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่ใครๆก็คงจะได้ยินได้ฟังบทเพลงที่เชิดชู ชาวนา นะฮะอยู่เสมอๆแต่เนื่องในวันสำคัญวันนี้ ผมก็ต้องย้อนถาม ว่า และที่ผ่านมาเนี่ย เราได้แต่เอ่ยปากชม พูดให้กำลังใจ ชาวนา เราก็ได้แต่พูดให้ความสำคัญกับคำว่าข้าว เท่านั้นหรือเปล่า แต่ในทางปฏิบัติ เราเคยตั้งคำถามไหมว่า ทำไม ชาวนา ถึงมีบท ที่พูดกันอยู่เสมอว่า นะฮะ ทำนา นะฮะ ทำนาปรัง ทำนาปีมีแต่หนี้กับสั่งทำนาปรังมีแต่สั่งกับหนี้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น สรุปว่าไม่ว่าทำนาเมื่อไหร่ก็มีแต่หนี้หนี้หนี้ ยกเว้น ขณะนี้ซึ่งราคาข้าวอยู่ในเกณฑ์ดี10,000 กว่าบาท นะฮะก็แล้วแต่คุณภาพของข้าวว่าจะถึง 15,000 18,000 อะไรหรือไม่อย่างไร นะครับอันนี้ก็เป็นเพราะว่า โลกกำลังเดือดร้อน หลายประเทศก็เสียหายเกิดภัยพิบัติ และการเกษตรเราจะไปรอให้โลกเกิดภัยพิบัติแล้วถึงจะดีมันไม่ใช่ ทีนี้เราที่บุญบอกมาพูดเรื่องนี้ ก็ต้องย้อนไปว่า ทำไมผมถึงมีความคิดที่จะมาเรียนเกษตร เพราะว่าเมื่อตอนสมัยผมเป็นเด็ก ผมขี่จักรยานจากบ้าน สุพรรณบุรี ที่ตำบลโพพยา และผมก็ขี่ลัดเลาะ มาตามริมคันนา นะฮะแล้วก็ลัดเลาะมาที่ริมคลองกิโล8สมัยก่อนนั้นเป็นทางดินครับเดี๋ยวนี้มันไปดูลาดยางหมดแล้ว นะฮะ แล้วก็ขี่ไปเรียนที่โรงเรียนกนสูตรศึกษาลัย จังหวัดสุพรรณบุรี ปีแรกก็ไปเรียนในเมืองปีต่อมาก็ไปเรียนที่วัดป่าเลไล ผมขี่ผ่านทุ่งนา ผม ถามตัวเองว่า โอ้ข้าว สูงท่วมหัวเลย แล้วผมก็ถามว่าทำไมชาวนายังจนอยู่ ชาวนาเวลาเกี่ยวข้าว บางทีสมัยก่อนเขาลงแขกเกี่ยวข้าว นะฮะเขาก็ไปซื้อผัก ที่บ้านผม เพราะว่าเตี่ยผมนายบุญเกียร์แซ่ลี ก็มีร้านขายผักอยู่ที่ตำบลโพพยา นะครับและเตี่ยผมก็พูดกับผมเสมอว่า ลูก ดูไว้นะ ปีนี้ ชาวนา นะฮะที่เกี่ยวข้าว มีน้อย ปีนี้ข้าวเสียหาย ลูกจะต้องประหยัด เพราะ ถ้าปีไหนข้าวเสียหายเศรษฐกิจจะไม่ดี แต่ถ้าปีไหนชาวนาอยู่ดีกินดีบ้านเราจะค้าขายดีและก็เศรษฐกิจก็จะดี เตี่ยผม เรียนหนังสือวันเดียวครับ สอนผมว่า ดูเศรษฐกิจชาติ ให้ดูที่ชาวนา เพราะชาวนาเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ เดี๋ยวนี้ถ้าเตี่ยผมยังอยู่ ก็อายุ100 กว่าปีแล้ว ท่านคงจะพูดว่า ดูเศรษฐกิจชาติให้ดูที่เกษตรกร ถ้าเกษตรกรดีสักอย่าง ทุกอย่าง จะดีหมด นะครับ ทีนี้พี่น้องที่เคารพครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่กระตุ้นเตือนทิดบ้วนบางวันมา ว่าจะต้องทำยังไงให้ชาวนานั้นอยู่ดีกินดี ผมก็เรียกร้องว่าทุกวันนี้ ชาวนาไม่เก่งหรือเก่ง ชาวนารู้จักเป็นโรคขอบใบแห้ง ต้องป้องกันกำจัดด้วยแบคทรอล ชาวนารู้ว่าจะคุมกำเนิดหญ้านะฮะอาจจะหญ้าชนิดไหนจะเป็นทีทิสจะเป็นฟาเซตจะเป็นฟอนเทรีย นะหรือถ้ามีแมลงศัตรูทั้งเพี้ยทั้งหนอน นะครับ แล้วก็มีคิวเทอร์คอยป้องกันนะ แล้วก็สารป้องกันกำจัดเชื้อราก็มีเฟติลอนคอมบีธาตุอาหารเสริมชาวนารู้ครับและชาวนาก็ใช้อยู่ ข้าวดี แต่ที่ผ่านมาที่มันไม่ดีคือราคา เพราะอะไร ผมก็มักจะลองถามว่า ในวงการข้าวเนี่ย ผู้ส่งออกข้าวก็รวย พ่อค้าข้าวก็รวยโรงสีส่วนใหญ่รวย มีจนอยู่คนเดียวคือชาวนา เพราะฉะนั้นผมก็เรียกร้อง ปีนี้เนื่องในวันข้าวและชาวนาแห่งชาติ ผมก็เรียกร้องรัฐบาลว่า ขอให้ท่าน จัดระบบการปลูกข้าว เพราะข้าวเป็นพืชอุตสาหกรรม ให้ทำเป็นระบบเหมือนการปลูกอ้อย ที่ผมเรียกว่า ระบบเกษตรแบ่งปัน และไม่เฉพาะข้าวครับ อ้อยทำแล้ว แบ่งกัน 70-30 ระหว่างโรงงานกับ ชาวไร่อ้อย เดี๋ยวนี้ชาวไร่อ้อยอยู่ดีกินดีสบาย นะฮะเมื่อไหร่ราคาตกก็มีเงินทุนมาช่วยเกื้อกูลกัน นะครับ และ ข้าว ข้าวโพด มันสำปะหลัง มะพร้าว ปาล์มน้ำมัน นะฮะยางพารา พวกนี้ก็เป็นพืชอุตสาหกรรมเหมือนกัน นะข้าวก็เป็นพืชอุตสาหกรรม เราแปรรูป นะโดยการเอาเปลือกออก ขัดสีฉวีวรรณเป็นข้าวขาวนี่ส่งไปขายเป็นวัตถุดิบเป็นข้าวสาร นอกจากนั้นข้าวในปัจจุบัน ก็ยังเข้าอุตสาหกรรมไปทำขนมไปแปรรูปเป็นอะไรต่ออะไรเยอะแยะ เหมือนอย่างที่ลำปางเขามีชื่อเสียงมาก นะคืออะไรฮะข้าวแตนคำเดียวเขาเรียกว่าข้าวแตนน้ำราดน้ำแตงโมอะไรเขาล่ะนะแล้วก็อร่อยมาก นะนี่ก็เห็นว่าท่านนายกท่านก็มีคิวไปมาเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละ พี่น้องครับเพราะฉะนั้นผมก็ฝาก ผู้บริหารบ้านเมืองว่า ท่านต้องจัดระบบ อย่างที่ผมพูดว่า1โรงสี200ชาวนา ชาวนาที่อยู่รอบๆโรงสีที่จะส่งข้าวโรงสีนี้ ท่านจะปลูกข้าวอะไร จะปลูกข้าวแข็ง นะหรือจะปลูกข้าวพื้นนุ่ม หรือจะปลูกข้าวหอม ปลูกด้วยกัน นะ ส่งโรงสีเดียวกันเอาราคาเบื้องต้นไปก่อนประกันราคาเบื้องต้นที่เท่าไหร่ หลังจากนั้น โรงสีเอาแกลบไปขายเอาข้าวไปขายเอาลำไปขายอะไรต่ออะไร นะครับ แล้วก็กำไรแล้วยังมีแบ่ง กัน ต้องอย่าพูดว่าทำไม่ได้ครับลองดูซิ นะลองรับสมัครโรงสีสัก5โรง10โรง มาทำโครงการทำเกษตรแบ่งปันผมว่าโรงสีชอบ เพราะอะไรครับข้าวที่ได้มาสม่ำเสมอ นะแล้วก็รู้ว่าเวลานี้จะสีข้าวอะไรตั้งลูกกลิ้ง ที่บดสีเนี่ยยังไง นะฮะแล้วก็พ่อค้าข้าวก็ไม่บ่นว่าโอ๊ยทำไมอย่างงู้นอย่างนี้การผลิต ชาวนาเก่งๆในหนึ่งกลุ่มก็เป็นผู้ผลิตพันธุ์ข้าว นะฮะแล้วก็ก่อนจะผลิตเราก็มาประชุมสัมมนากัน ถ้าทำได้อย่างนี้นะครับ พี่น้องที่ปลูกอ้อยดีอยู่แล้วปลูกข้าว ข้าวโพด มันสำปะหลัง นะมะพร้าวปาล์มน้ำมันยางพารา ผมเชื่อแน่ว่าเสถียรภาพราคาจะต้องดีแน่และนี่คือข้อเรียกร้องเนื่องในวันข้าวและชาวนาแห่งชาติผมให้กำลังใจชาวนาด้วยการเรียกร้องสิ่งเหล่านี้ให้กับพี่น้องชาวนาและขอเรียกร้องอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ผู้ที่จำหน่ายปัจจัยการผลิต ที่ไม่มีคุณภาพให้กับพี่น้องชาวนาอันนี้ก็พี่น้องชาวนาก็ต้องใช้วินิจฉัยนะครับ นะไม่ใช่ว่าดูแต่ว่ามันถูกแล้วก็ใช้โดยที่มันไม่ได้มีคุณค่าอะไร เลยนะครับอันนี้ก็ขอฝากเอาไว้ให้คิดด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID Line สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้หรือจะเป็น PM สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสารอินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร